สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมจะมา เทียบนะครับเทียบน้ำหนัก ตาชั่งกิโลที่ว่า มีสปริงอันเดียวกับสองอันนะครับจากจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมปรับ ตาชั่งนี้แป๊บ เนี่ย ไอตัวนี้เป็นน้ำนะครับน้ำเปล่าผมได้ชั่งเครื่องชั่งดิจิตอลมันครับ จะนับประมาณสองโล สองพันกรัมเนาะชั่งดูครับ เนี่ย สองพันกรัมอันนี้ เป็นสปริง สองตัวนะครับผมได้ทำด้วยกันใส่ เข้าไปแล้วอันนี้สปริงสองตัวเดิมนะครับ นี่ผมจะลองถอดดูว่าถ้าเป็นสปริง ใส่แค่ตัวเดียวน้ำหนักมันจะเพิ่มขึ้นมาหรือจะลด มากน้อยแค่ไหนเนาะทุกคนเนาะ สักครู่นะครับ เลยผมไม่ตัดคลิปแล้วเนาะ โอเค สดๆไปเลยผมจะตัด ดึงสปริงตัวนอกนี้ออกแล้วทุกคนเนาะ เพื่อเป็นแกนง่าย ในการถอด นี่ผมจะถอดสปริงข้างนอกนี้ออก หนึ่งตัว ถอดออกเลย มันจะยากหน่อยนะครับผม ถ่ายตัว ถอดตัวถ่ายไปด้วยถอดไปด้วยก็จะลำบากนิดหน่อย ตัวนี้นะครับมันหายไป หนึ่งตัวเนาะ แสดงว่าก่อนหน้านี้มีคนถอดออกไปหนึ่งตัว เนี่ยมันก็จะอ่อนหน่อยนะครับแล้วเรามาตัดปรับเซตใหม่ เนี่ยให้มันตรงศูนย์ แล้วก็ชั่งดูมันจะมีกี่กิโล จากเมื่อกี้สองโล นู่ สามกิโล เกือบสี่โลครับโอ้ดีนี่ ถ้าเป็นแบบนี้ถ้าว่าคนขาย ขายของไปนี่มันจะได้กำไรตลอดลำเดียว คนขายก็ได้กำไร เกือบเท่าตัวเลยนะครับเนี่ยโอ้ ผมได้เจอแบบนี้นี่ไม่ไหวแล้วครับ แม่ค้าแบบนี้เนี่ย คนขายก็รวยรวยออกรวยออก คนซื้อครับขาดทุน ไปเกือบครึ่งเลยครับเนี่ย เกือบครึ่งเกือบเท่าตัวเลย หนึ่งเท่าตัวตามเดิมมันสองโลเนาะ ตามเดิมมันสองโลมันเกือบ มันเกือบสี่ครับ พอมุมนี้ มุมนี้จะหัน นี่จะเห็นชัดหน่อย โอ้มีคนโกงเจอแบบนี้แจ้งเลยครับแจ้งหน่วยงานแน่นอน มันต้อง ประมาณน้ำหนักเอานะครับทุกคน เวลาไปซื้อของประมาณนี้มันจะหนักเท่าไหร่สองโลเลยเนี่ย มันก็เยอะอยู่นะสองโลเนี่ย แล้วมาจ้อง ขายออก เกือบสี่โล แล้วมาดูเหล็ก แล้วมาดูน้ำหนักเหล็กดีกว่า น้ำหนักเหล็กตัวนี้ เหล็กแผ่นเนี่ยครับหนักพอสมควร สิบสองกิโล ไม่ถึง ประมาณสิบโลแปดครับสิบจุดแปด สิบจุดแปด สิบจุดแปดเดี๋ยวเราใส่สปริงเข้าไปมันจะเหลือกิโล ไว้เตือนเพื่อนๆทุกคนนะเนาะ บางคนโดนโกง แจ้ง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบเนาะทุกคนเนาะ บอกมอกแม่ค้า โกงบอก ซอยเข้าไป เท่าไหร่ก็สิบเอ็ดจุดแปด น้ำหนักเหล็ก ตัวนี้ ขายออกกัน ซื้อมาตัวขายแฮมตัวก็ ตายแล้วก็ แบบนี้ก็ตายสิครับ เจอแบบนี้ กล้องจะล้ม ทุลักทุเลเหมือนกันนะครับทุกคนครับ ใส่กันแบบเรียวๆเลยนะ ใส่ยากใส่เย็นเหลือเกิน เดี๋ยวผมขอใส่แป๊บนึงนะครับคุณครับ ขอพักใส่แป๊บนะคุณ เรียบร้อยนะครับ นี่ ใส่สปริงเข้าไปแล้ว แล้วเรามาดูตะกี้จะต่อสิบเอ็ดจุดแปดเก็บสิบสองก็ว่า ก็สิบจุดแปด ปรับนะครับ ปรับให้มันเขียนมันตรงๆเลย ตึ๊ด สิบเอ็ดจุดแปด มันจะเหลือกี่กิโล เอ๊ะ เหลือห้าจุดแปดทุกคน โอ้แบบนี้นี่เจ๊เจอกิโลแบบนี้ หลายคนที่ไม่รู้ก็ไม่รู้เนาะ ไม่รู้ผ่านๆไปมากับ กำไรไม่ค้ากันเรื่อยๆ รับมาหนึ่งตอนก็ขายไปสองตอนเลย แจ้งอย่างเดียวครับแบบนี้นะหน่วยงานเนาะ แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบเลยครับเนี่ย แน่นอน ต้องไปเช็คครับเช็คกิโลของเขาแล้วก็ไปเช็คของเขา ตามนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับทุกคนครับสวัสดีครับ